สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU นะครับ มีคำถามว่าในคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะ
อืม
พี่เปาครับทดสอบไอ rtx Pro 6000 เนี่ย กับ rtx 5090 ได้ไหม
อืม
นั่นแหละ การ์ดจอใบละ 379,000 ในฝั่งของ rtx Pro 6000 กับการ์ดจอใบละ
ครับ
90,000 กว่าบาท หรือ 80,000 ในบางยี่ห้อกับ rtx 5090 ทั้งมุมทำงานและมุมเกม มุม benchmark มุมคะแนน วันนี้มีมุมพิเศษ มุม AI
อืม
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม
เป็นการรัน AI ที่ไม่รันบนอินเทอร์เน็ต
ครับ
แบบ local machine
อา
นะแบบ local machine ตรงนี้นะครับ RTX Pro 6000 Blackwell
ครับ
อ่ะ RTX Pro 6000 Blackwell นะครับ
อืม
วันนี้เจอกับตัวการ์ดที่เป็น RTX 5090 ง่ายๆ
นี่
ง่ายๆ ไม่มีซับซ้อน
ครับ
32 กิก GDDR7 ปกติ เรา test กันแบบ CPU ที่แบบ 9x 3D
นี่ไง
รู้อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ 8 core 16 thread ถึง 5.2 บอร์ดก็โหวันนี้ยัดตัวหนักมาเลยนะ
ครับ
X 8 E Carbon Wi-Fi MSI นะครับโอ้แรม64
ครับ
ว่ะ
อืม
เพื่อขาดเพื่อเหลือว่ะ
ครับ เอาเรื่องจัด
แรม 64 นะครับ
อืม
ชุดน้ำ3ตอน Aorus Waterforce 2 นะครับ เอาละฮะท่านผู้ชมครับ
อืม
Storage วันนี้ 1 เท
โอ้สุด ๆ กันไปวันนี้
ขำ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 
ครับผม
Power Supply ก็เท่ากันหมดปะวันนี้1,000 วัตต์นะ
เท่ากันหมด ครับ
Corsair IM 1000 E 1,000 วัตต์เท่าเดิมนะครับ
อา
ถ้าคุณเลือก 9x 3D Pro 6000 เข้าไปเนี่ยนะ
อืม
เออ ราคาก็จะหนักข้อหน่อย
ครับ
430,000ไม่ แต่ถ้าสมมติว่าเลือก 5090 เนี่ย150,000เอง
อืม
150,000เอง
ครับผม
วันนี้ราคาแตกต่างกันถึง 280,000 9x 3D เหมือนกัน
นี่
ก็คงไม่ต้องลุ้นอะไรเมนบอร์ดตัวเดียวกัน
ครับ
X80E Carbon Wi-Fi เหมือนกัน
ครับผม
แรมเท่ากัน 64 GB 6400เหมือนกัน
เหมือนกัน
การ์ดจอของผมเป็น rtx Pro 6000 Blackwell
ของผม 5 โอเค ของผม 5090 ครับ
เห็นป่ะของผมแรม 96 นะ
อันนี้แรม 32
เรารู้อยู่แล้วนะเริ่มด้วยอะไรที่มันใช้การ์ดจอเป็นหลักก่อนดีกว่า
แต่สุดขั้วเหลือเกิน
คุณคิว
อา
จบเลยนะครับ การ์ดจอหนัก ถ้าใช้ CUDA Core อย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่คุ้มหรือเปล่า V-Ray Benchmark อันนี้ใช้การ์ดจอเห็นปะคะแนนเนี่ย
ครับ ไม่หนีกันมาก อุ๊ย
อ่ะ อันนี้คือเรา test แบบบ้านๆนะ V-Ray Benchmark นะ
ครับ
ผมมองว่าถ้าเป็นโปรแกรมที่ไม่ใช้ VRAM เนี่ย
อา
มันอาจจะไม่ต่างหรือเปล่าวะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้นะ
นะครับ
ในมุมของ
รอแป๊บหนึ่งผมโหลดก่อนนะครับ
คิวโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ
การ์ดจอของใครของมัน
หนึ่งสองสาม
ปึ้ม
อ่ะ
นะครับ
อันนี้คือ Blender
Blender Benchmark
Blender Benchmark
รอดูคะแนนครับนะ
รอดูคะแนนใช้ CUDA Core เป็นหลักนะครับ
อืม
เท่าที่ผมวิเคราะห์ดูแบบไวๆเลยมันต้องเป็นงานเฉพาะทางล้วนๆ
ครับผม
และเป็นงานที่ต้องใช้ VRAM เยอะด้วย
ครับ ใช่
ถ้าไม่ใช้ VRAM เยอะโปรแกรม ชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
โปรแกรมทั่วไปอ่ะ
ถ้าเป็นโปรแกรมชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
อืม
อาจจะไม่มีผล
อืม
หรือว่ามีผลน้อยจนไม่น่าลงทุนหรือเปล่า
ครับผม
ต่างครับแต่ไม่ได้ต่างขนาดแบบเฮียต้องซื้อมาขนาดนั้นเห็นไหม
ก็จริง
มันใช้การ์ดจอครับ
มันไม่ได้ฉีกขนาดนั้นอ่ะ
มัน อะไรดีล่ะดาวินชีเหรอ
บัญชีก็ได้มา
อันนี้ดาวินชีนะ
ครับ
ดาวินชีไฟล์เดียวกันนะ 4K เหมือนเดิม
60 เฟรม
อ่า
ครับ
เท่ากันครับไม่ต่างคือ
ก็ real time เหมือนกัน
อันนี้คือ 4K 5 ทีเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับ
คือดาวินชีเนี่ย ผมว่าไม่อาจจะไม่ต่างหรือเปล่านะ
ดูดิ play แบบ real time ไม่มีกระตุกกระตักนะ เหมือนกันเลยครับ
5090 พอแล้วหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
นี่ครับ
นะครับเพราะมันไม่กิน VRAM ด้วยถ้า render แค่5นาทียิง
อืม
H dot เท่าไหร่
H.264
264 นะ
ครับ
ลองดู
เดี๋ยวตั้งชื่อก่อน
ตั้งชื่อ
MP4
พี่บอกพิมพ์ชื่อให้หน่อยครับ
นะครับ
MP4
MP4
MP4 H 264 ฮะ
ครับผม
Encoder เป็น NVIDIA
NVIDIA
NVIDIA โอเค
อ่า
ทั้งคู่
200,000
200,000
200,000
200,000
Encoding Profile เป็น
422
I422
โอเค10 โอเค 10 บิต
10บิตโอเค ครับ
constant bit rate โอเค
ใช่ครับ
นี่ render อยู่เหรอ เร็วกว่านิดหน่อยอาจจะเป็นเพราะงานหรืออาจจะเป็นเพราะอะไรหรือเปล่านะแต่ถ้าดาวินชีนี่คืออันนี้ต้องบอกว่าอันนี้คือ
อืม
4K ของ iHAVE เลยนะคือ iHAVE เนี่ยถ่ายอยู่แล้วก็คือมาตรฐานการ
ใช่
production เนี่ยของ iHAVE คือเราไม่ได้ใส่เวอร์ไป
ครับ
เราใส่แบบตามความจริงคือการมี insert การมีการใส่ noise reduction การใส่ effect การใส่ insert แทรกการ transition ก็คือเป็น production ของ iHAVE เลยซึ่งถ้าถามว่าใส่ที่มันแบบเวอร์ๆสูงๆอาจจะแตกต่างกันนี้ไหมคำตอบคืออาจจะแตกต่างกว่านี้แต่มันก็จะไม่
ใช่
real world
ครับ
นะครับอันนี้คือในเฉพาะ DaVinci Resolve นะ
ซึ่ง <coughs> ใช่ครับ
เสร็จละ RTX Pro 6000 1นาที50
อืม
วิ 4K 5นาทีใช้ render 1นาที50 วิโดยใช้ CUDA ใช้การ์ดจอเป็นหลักนะถ้าเป็น5090กี่วิครับ
1 นาที 58 วิครับ
เนี่ย8วิ
8 วิ
8วิ
นะครับ
งานประมาณนี้เนี่ยหรืองานระดับ production iHAVE เนี่ย
อืม
5090 พอว่ะ
ใช่นี่
คราวนี้มันมีต่างไหมต่อไปไอ้ที่ว่าต่างอันเนี้ยต่างแน่นอน Frame Pack เหรอ
Frame Pack
อันเนี้ย AI Local
ครับผมรอมันแป๊บหนึ่ง
อุ้ย มันกินแรมนะเนี่ย
เดี๋ยวรออันนี้ก่อน
นี่ไง แรมมี96ดูมันกินดิ
โอเค
หูมันกินกว่าจะเข้านะ
AI ตัวนี้มันเอาไว้ใช้ ทำให้ภาพเป็นวิดีโอครับแบบง่าย
เจลลี่อะไรวะ jellyfish เหรอ
ๆเนี่ย
Dancing
in a sea ไงง่ายๆเลย
แค่นี้ตอนนี้เป็นวินาที
gen เอา5 วิพอ
5 วิพอ
ครับ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรแล้ว
แค่นี้
กด generation เลย
Start Generation
ครับ
ฟึบ
ปึ๊บกดพร้อมกันนะ
พร้อมกันแล้ว
มาดู VRAM กัน นะครับ
โอ้โหไม่กิน VRAM กระจายเลยเหรอวะ
เอาอันนั้นละอันนี้ gen ไปละ
อันนี้เจ็ดแล้วนะ
อันนี้ยังไม่เริ่มเลย
อ๋อเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้ต่างแล้วอันนี้โอ้โหดูแถบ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 ฟ้า
อันนี้ไม่เริ่มเลย
มันต้องอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้ยังไม่เริ่มเลยนะครับอันนั้นไปไกลแล้ว
ดูแม่งกินแรมดิ
กิน <laughs> ครับ
46อ่ะ แล้วดูกินแล้วดูมัน gen ดิ ดูแถบนี้
โอ้โห และ
ขอคิวตันละขอคิวโดนไป
เพจจริง เห็นไหม
นั่นแหละนี่แหละนั่นแหละให้มันต่างอันนี้แค่ 5 วินะ
เพิ่งเริ่ม นะครับ
แล้วเพิ่งเริ่มเสร็จแล้วของผมเสร็จแล้ว
ของพี่เป้าเสร็จแล้ว
ก็อันนี้คือ ที่ผมใช้เวลา gen มากี่นาทีวะคิวบอกนาทีป่าวะ
ผมไม่แน่ใจขอดูหน่อยครับถ้าดูใน CMD น่าจะได้
กับอี jellyfish เนี่ยมันว่ายน้ำเนี่ย
อ่า
5 วิ ทุกคนเห็นไหม5 วิ 5 วิเห็นไหมนี่แค่5 วินะ ของคิวยังไม่เสร็จเลย
ใช่ไม่เสร็จเลย
ไม่ต้องเสร็จก็ได้ครับจบแล้ว นะครับประมาณนี้
ต่างกันเท่าตัวครับเท่าตัวแน่นอน
ต่างกันแบบโอ้หลายเท่า
อืม
4-5 เท่าตัวได้เลยนะเนี่ยถ้าทรงเนี้ย
นี่ยังไม่เสร็จเลย
พร้อมคืออะไร
พร้อมคือ character ครับ
Perform simple
ครับ body simple body movement
A character perform simple body movement
ครับครับ
โอเคประมาณนี้
ประมาณนี้
ก็คือเป็นพร้อมว่า a character perform simple body movement and dancing
อ่า
แล้วกด generation เลยนะ
เจนเลยไป
gen เลยปะ
ไปครับ
โอ้โหมันกินแรมแบบว่า กินดิบเถื่อนชิบหาย
อืม
46 กิกกับ29 กิกว่ะ
ครับ
แล้วเร็วกว่าเยอะด้วยนะดูแถบนี้ครับ
นั้น
sampling เนี่ยของผมเนี่ย25 เฟรมที่1 วิ 5 เท่าสิพูดผิด6 เท่า 5 เท่าครับ paging ไปแล้วก็คือทะลุไปแล้ว
ทะลุไปแรมเครื่องแล้วนะครับ
ก็คือไอคิวใช้ทะลุแรมเครื่องไปแล้ว
ใช่
เพราะ VRAM ตรงนี้เต็มไปแล้ว
ใช่ เห็นปะนะครับ อืม
ก็กินไอ
เนี่ย 35
ของผม VRAM ผมแรมเครื่องผมเนี่ยยัง14 กิกอยู่
ใช่ครับ
ของคิวนี่
35แล้ว
35
ครับผมอันนั้นเสร็จไปแล้ว1 วิ อันนี้ครึ่งเดียวเองครับ เออ
พวกลายกางเกงพี่เปาเฟรมใส่ไปเป็นไงบ้างครับ
พอย่อเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
5 วิ
ลายกางเกงไม่เปลี่ยนเลยครับท่านผู้ชม
แรงเก่งไม่เพี้ยนเลย
ไม่เพี้ยนเลยของผมเสร็จแล้ว5 วิ
อย่างเก่ง ของผมยังเหลืออีกครึ่งทางครับ อืม เกินด้วย วิที่4ยังไม่เสร็จเลยครับ
โอ้ยเร็วกว่า 3-4 เท่าตัวตามราคานี้ถ้า GDI เห็นผลแน่นอน นะครับ ก็ น่าจะเป็น ในมุมที่แบบเป็น local ที่แบบเราไม่ได้โยนพร้อมเข้าไปใน AI เสียตังค์อะไรประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้คือแม่งคือ
อ่าใช่ ไม่ต้องเสียค่าโทเค็นเขาเรียกอย่างนั้น
ไม่เสียค่าโทเค็นใช่แต่นี่คือแบบ
ใช่ครับ
local สมมติซื้อการ์ดมา gen
ใช่เราโหลดโมเดลมาได้หมดเราโหลดมาได้มันเป็น freeware นะครับ
ใช่ใช่ใช่
มันโหลดกันมาได้
ของผมเสร็จแล้วแต่ผมได้เร็วกว่ามา
ใช่ครับ
4-5 เท่าตัว
อืมมาเกมดีกว่านะครับ Forza ครับ
ไม่กูอยู่ได้เนี่ยถ้าจะเสียเงิน 280,000 ซื้อมาเพื่อให้มันแรงกว่าแค่นี้กูไม่ซื้อหรอก
<laughs> จริง ถ้าเล่นเกมอย่างเดียวอ่ะ
เออเอาไม่ซื้ออะแรงกว่าไหม
นี่จริงนะ อืม
แรงกว่าแต่ก็ ไม่ซื้อเถอะมั้งนะ
อืม
เฮ้ยแรงกว่าครับแรงกว่า 5090 IQ แต่ไม่ซื้อ
200 200
เฮ้ยแรงกว่าแรงกว่า10 เฟรมอะ
อืม
2K ไหม
อ่ะลอง 2K ครับ
แรงกว่าครับ
ชัด
เป็นการ์ดที่แรงกว่า 5090 ทั้งมุมเล่นเกมโหแรงกว่า IQ ที่แรงกว่า
แสดงว่ามันเล่นเกมได้ดีมากนะเนี่ย
เล่นเกมได้ดีโคตรๆแต่แม่งแพงชิบหาย
อืม
แรงกว่าพวก CUDA โอ้ยแรงกว่าครับ
คุณภาพมันเยอะกว่าด้วย
เอาจริงผมเพิ่งเคยเห็นการ์ดจอที่แรงกว่า 5090 นี่แหละโอ้ยแรงกว่าจริงๆ เฮ้ย พูดดีดิ
อ่ะ สุดท้าย สุดท้ายครับ
มันแรงกว่าเพราะ CUDA แต่มันไม่โห200,000 กว่าจ่ายเพื่อเฟรมขนาดนี้เหรอดูดิ
โอ้โห
อู้แรงกว่านะเนี่ย โอ้แรงกว่าครับ
34 33 31 โอ
แร้งกว่าแบบโป๊กๆเลยอะตอนเนี้ย
ครับ ยังต่ำประมาณ
แรงกว่าแบบ
20 เฟรม
เอาโกดไหม
อาโกได้ครับ
ให้พี่เป็นตัวนี้ใช่ไหม
นะครับ อันนี้คือที่เดียวกันแหละ แต่ว่าคนละเวลา นะครับ
ก็สูสีกันแบบว่าผมว่ามันไม่ต่างกันแล้วอะ
ใช่ 10 กว่าเฟรมอะไรเงี้ย
ถามว่าต่างไหมใน Ghost ถือว่าต่างแต่เป็นผมผมก็ไม่ซื้อต้อง200,000 กว่า diff กันอะ
ครับ
มัน diff เยอะไป
อืม
มัน diff เยอะไปกับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ
ครับ ใช่ ได้เฟรมเพิ่มมาหน่อยนึง
มันก็คงเป็นในเรื่องของเฉพาะทางจริงๆนั่นแหละคุณดู
ฮะ
คิดดู setting ดิ
setting ครับ
Dia Balance 4X เปิดผ่าปรับสุด
ครับผมเหมือนกัน
เนี่ยอยู่นิ่งๆเนี่ย ผมเยอะกว่านะ
แรงกว่าจริง 200,000 นะครับ <laughs> อืม
โอ้โห เอา 2x ดิ
อ่ะลอง 2x เนาะปึ๊บปึ๊บ เนี่ย
เนี่ยแรงกว่าจริง เพราะ CUDA แรงกว่าจริงแต่ก็ไม่ได้แรงกว่าจะต้องแบบที่ต้องซื้อมาใช้เอาตรงๆถ้าในมุมเกมนะ
ครับ อืม
ถ้าในมุมเกม
จริงๆ มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเกมนะครับ
ว่าจะเป็นอย่างนี้ทุกเกม
ใช่
นะครับเอามอนฮันก็ได้อะ
อืม อ่ะมาอ่ะ 4K นะ
4K Quality Frame Gen 4X อันนี้ฉากเดียวกันเลยไหม
ใช่กันครับ
แรงกว่าจริง
270
แต่จะมีคนจ่ายเงิน 200,000 เพื่อซื้อโปร 6,000 มาเล่นเกมเหรอก็ไม่มี
อืม
ไม่รู้
เออครับ แล้วแต่
แล้วผมไม่ติดผมสั่งให้ได้
<laughs> ในเกมขนาดนี้ VRAM กินแค่ 13 เองนะครับ
ใช่คือเกมมันกิน VRAM แค่แบบ แค่เนี้ย
โอเค
บ๊ายบายสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ